สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมรถกระบะสวยๆในราคาคุณภาพอีกหนึ่งคันค่ะ กับรถ Mazda BT-50 Freestyle Cab V ปี 2006 ค่ะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ดีเปลี่ยนง่ายใช้งานคล่องค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 cc เครื่องยนต์สมบูรณ์ เครื่องแรงนะคะ แข็งแกร่ง อึดทนมากๆค่ะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ไม่มีปัญหาความร้อน ใช้งานทางไกลหรือบรรทุกหนักก็เอาอยู่ค่ะ รถไม่ค่อยได้ใช้งานบรรทุกหนักนะคะ ขับไปเพียง 178,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ รถสีเงินสวยๆเงางามค่ะ มีริ้วรอยบ้างเพียงเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้นค่ะ หน้าหลังเดิมๆบางๆ สภาพสวยๆไม่เคยชนหนักหรือจมน้ำค่ะ กระจังหน้าทรงสวยสไตล์ Mazda มาพร้อมไฟตัดหมอกสุดแจ่มค่ะ ช่วงล่างแน่นๆหนึบๆค่ะ คัสซีสวยๆไม่มีผุไม่มีดาม ขับขี่ดีค่ะ สมรรถภาพสวยสุดแกร่ง ล้อแม็กสุดเท่นะคะ ยางแจ่มๆใช้งานได้อีกนานค่ะ รถสภาพสวยพร้อมใช้สุดๆค่ะ รถ Mazda BT-50 ตัวนี้นะคะ เป็นแบบ freestyle cab เป็นรุ่นที่สามารถเปิดแคปได้ และสามารถเปิดได้กว้างถึง 90 องศาเลยทีเดียวค่ะ ภายในสวยสะอาด คอนโซลหน้าสวยๆ ไม่มีสึกหรอ ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าสวยสะอาดสุดๆ ไม่มีขาดค่ะ พวงมาลัย power ปรับระดับสูงต่ำได้ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้ามีระบบล็อกแบบ central lock ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำวิทยุซีดีมาครบ รถใช้งานดี สมรรถนะเยี่ยมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มค่ะ มาส่งต่อกันในราคาเพียง 168,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจอยากจะไปดูรถ หรืออยากจะไปทดลองขับกันนะคะ สามารถไปดูรถได้ที่กาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพมหานครค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ใครมีข้อสอบถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถโทรติดต่อพูดคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ